หลัง Broadcom บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเซมิคอนดักเตอร์เข้าซื้อกิจการ VMware ไปเมื่อ 2 ปีก่อน จากนั้นไม่นานก็มีประเด็นดราม่าใหญ่เรื่องการขึ้นราคาลิขสิทธิ์และการเปลี่ยนแปลงโมเดลธุรกิจที่ส่งผลให้ราคาพุ่งสูงขึ้นจนลูกค้าไม่พอใจ แต่บริษัทก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จนต้องประกาศยกระดับสถานการณ์เป็นสีแดง ซึ่งจริงๆในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากลุ่มผู้ให้บริการคลาวด์สัญชาติยุโรปก็ได้ออกมาให้คะแนน Broadcom ในระดับสีแดงเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้สมาพันธ์การค้าที่เป็นตัวแทนผู้ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานคลาวด์ในยุโรปยังรายงานต่อคณะกรรมาธิการยุโรปว่ามีการปรับขึ้นราคาตั้งแต่ 800% ถึง 1,500% และบริษัทโทรคมนาคมใหญ่อย่าง AT&T จะต้องเจอกับราคาที่สูงขึ้นถึง 1,050% จากปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดทำให้ผู้บริการบางรายวางแผนที่จะพัฒนากลยุทธ์และการออกแบบเพื่อเตรียมหาระบบที่ใช้ทดแทน VMware โดยบางรายก็วางแผนที่จะดำเนินการเปลี่ยนผ่านให้เสร็จสิ้นภายในปี 2026 เพราะวันนี้คลาวด์ถือเป็นหัวใจของหลายธุรกิจไปแล้วจากการขับเคลื่อนด้านดิจิทัลที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งการที่ผู้ให้บริการบีบให้เรามีทางเลือกน้อย ไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น ทางด้านราคาหรือระบบก็จำเป็นที่จะต้องยอมใช้ต่อไป ไม่สามารถย้ายไปใช้แพลตฟอร์มอื่นได้ จากข้อจำกัดด้านใบรับรองต่างๆ ต้นทุนการย้ายระบบที่ค่อนข้างสูง และจำใจต้องยอมรับเงื่อนไขที่ผู้ให้บริการบังคับใช้แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็จะทำให้ผู้ให้บริการหลายประเทศทั่วโลก ก็อาจจะต้องหันมาพึ่งพาเทคโนโลยีภายในประเทศ หรือพัฒนาขึ้นมาเอง จากการผูกขาดในครั้งนี้ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ